สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกเมล็ดฟางตุ้งนะคะ นี่ที่ถืออยู่
นี่ดูเมล็ดฟางตุ้งด้วย
นี่
ไปโน่นไปในสวนกันก่อน ไปโน่นไปเอาดินเอาใบไม้ใส่กระถางรองก่อนไปเข้าในสวนก่อน นี่ระหว่างเดินทางไปสวนครับ เอาเจอแปะหนึ่งตัว อันนี้แปะนี่ชื่อว่าอะไร นะที่สนธยา เฮ้ยเอาเก็บใบไม้ใส่ก้นกระถางก่อน กระถางอยู่ไหน กระถางเตรียมไว้ตรงนี้แล้ว เก็บใบไม้ใส่ก่อน มาเก็บใบไม้ใส่กระถางก่อนลูกมา มาเจมาแล้ว มาเจมา เอา
ทำไมไม่มีดินอ่ะ
เดี๋ยวดินอยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยขุดใส่ลูก ต้องเก็บใบไม้ใส่ก้นกระถางก่อน
เพราะอะไรคุณฟันตุ้มมาป่า
เอาเก็บเอามือหยิบได้เลยใบไม้มือหยิบได้เลย
ว่าแบบนี้
เดี๋ยวดินต้องใช้ที่ตักลูก ใส่กระถางนะถางเจ๊ปอ
เนี่ย
เทเลยใส่เอกแต่ครึ่งนึงอ่ะ
พอได้ยังอ่ะ พอได้ยัง
ยังอีกหน่อยนึงระหว่างรอเด็กๆเก็บใบไม้ใส่กระถางนะครับ เพราะว่ามาเก็บใบไม้ใส่กระถางให้ครึ่งนึงนะแล้วก็จะมาแอบดูแมะกันอ้าว นี่แม่แมะ อ้าวนี่ลูกแมะเอเนลทำอะไรอยู่ลูก นอนเล่นเนี้ย <laughs> อันนี้กินหญ้าอยู่ อ้าวพอยัง
เร็วขึ้นเส้น
ได้ยังพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะเยอะไปมาเอานี่ใส่ดินเลยพอแล้วมา
ใบไม้ไม่ได้
ใส่ดินเอาส่วนยายจะกินไม่ได้นะเอาตักดินตรงนี้ใส่ มาตักดินตรงนี้ใส่กระถาง
ยา
น้องปอช่วยเจ๊ตักดินใส่กระถางเลย
เดี๋ยวสัก
มันหักแล้วที่ตักหักไปแล้ว ตักแบบรุนแรงมากเกินไปหน่อยที่ตักหักเลย เต๊ไปเอาขันมาตักนั่นน่ะขันต้นเลนมาตักเลย ได้เปล่าลูก เดี๋ยวป้ากระทุ้งให้ก่อนนะก็ได้ตักง่ายๆ มาลบแล้วป้ากระทุ้งให้ อ่ะตักเลยได้ง่ายแล้ว ง่ายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาหม้อป้าหน่อยลูก ว้าวปอ
ได้คลิปแล้วเหรอ
ยังปลูกไม่เสร็จเลยที่นี่ก็ปิดคลิปซะแล้ว ไปลองมาหัวแล้วคือ
ต้องขุดหลุมก่อนต้องขุดหลุมก่อนให้
ไม่ได้ขุดหลุมตักดินใส่กระถางค่ะปอค่อยๆตักเดี๋ยวหน้าเจ๊นะ
ตักก่อนแล้วก็ค่อยขุดหลุมเล็กๆแล้วก็โรยเมล็ด
ใช่
ฟ้าเจาะให้ชิด
เอาจอยอีกเหรอเอาไม่ได้แล้วว่าเอาน้องปอหลบเจ๊หลบป้าเจาะก่อน น้องปอบอกให้เจาะให้ชิง โอ้โห
เจาะเยอะๆเลย
มันมีรากไผ่ด้วยเนี่ย มันมีรากต้นไผ่อยู่ด้วยเลย มันเจาะยากมากเลยนะ
เอ๊ะเองไม่ได้นะ
อ่ะไป เราต้องไปตั้งหาที่แอบแปะด้วยนะ
ที่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะ
ฮะเราต้องไปหาที่ตั้งแอบน้องแปะด้วยนะเดี๋ยวน้องแปะกินหมดนะใช่ไหม
แม่ก็ถ่ายแล้ว
ระวังเข้าตา โอ้กระถางเล็กไม่มีอ่ะ
ไม่มี มีเรามีไซส์นี้แล้วใหญ่กว่าแล้วอีกเท่าไง อันนี้พอแล้วกระถางเดียวพอ
โอ้ยแล้วจะยกไปโรงเรียนไงอ่ะ
ก็โหก็เหมือนเดิมก็ได้อยู่ด้วย
ครูบอกว่าสองกระถาง
กระถางเดียว
กระถาง
กระถางเดียวค่ะ
บ้านเรากระถางใหญ่หรือกระถางเดียวพอ
ช่วยปลูกกระถางเดียวลูก
ครูบอกว่า
เอาใส่แก้วน้ำพลาสติกไหม
แม่ให้แม่ตัดไปตัดขวดน้ำมาไปเมื่อเต้ตัดขวดน้ำมาใบแล้วเจาะรูมา
จะรู้
ไม่งั้นเต้เปิดดูในแก้วมกแก้วปลูกกัญชาไอ้แก้วปลูกกันนะปลูกต้นกัญชาเอามาก็ได้
เดี๋ยวมา
เอามาสองใบอะมก เอาตาเข้าตาเข้าตาเจ๊ปอดีๆอ่ะพอแล้วดินพอแล้วมา
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ยังไม่พอ
พอแล้วเยอะแล้ว
ไม่ยำไม่เยอะ
เยอะแล้ว
ยำจะได้โตเร็ว
เหรอ
โตเร็ว
เดี๋ยวป้าหยุดคลิปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปเอากระถางต้นไม้วางตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเราทำวิธีการปลูกกัน โอเคบายบายเพื่อนๆก่อนแล้ว
ต้องเอาดิน บ๊ายบาย
<laughs> เร็วมา
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาปลูกกบฟางต้นนะคะ
ต้นฟางผักกวางตุ้งอย่างแรกเอาอะไรก่อนกระถางมีกระถางมีใบไม้รองกระถาง ใช่ไหมหลังจากใบไม้เสร็จแล้วใส่อะไรคะ
นะ
ใส่ดินดิใส่ดินเลยเอาเติมดิน ดินมีสองอันเลย แม
ยังไม่
เฮ้ย
แม่โฆษณาครับมีโฆษณาเดินผ่าน เอาเร็วโฆษณามาทำอะไรเนี่ย
เต๊ เต๊เต๊
สัญญา
เต๊แต่อันก่อนนะ
ทำเลย
เอาใส่ดินลูกใส่ดินไม่ต้องสนใจสัญญา
ใส่ดินก่อน
หาข้าวกินอยู่ลูก ไปเร็ว
ป้อนนู่นดิเอานั้นไปตักสิดินอ่ะ
สัญญาไปดูเร็ว เอาเร็วใส่
ดินเยอะๆดินเยอะๆดินเยอะๆ
เดี๋ยวระวังเข้าตานะ
ระวังเข้าตาลูก
ใส่ดินให้เรียบร้อยลูก
ยังไม่พอยังไม่พอ
ไม่เอามาใกล้ๆ
ไม่ใกล้นั่นเนี่ยใส่เยอะเยอะเลย
เยอะๆเลย เต็มอะไรโตเนี่ย
ปอใช้นั้นตักก็ได้น่ะ
จะเต็มแล้วของปอ ของน้องปอใกล้เต็มแล้วน่ะใส่เต็มเลยแล้วเดี๋ยวราดน้ำ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เอา ไปแล้วครับโฆษณาเดินผ่านหน้า น่ามีเสียงแม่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 ไปด้วย เนี่ยไปแล้วโฆษณา
น้ำแคะไปไหน
ปอใส่ให้เต็มเลยเดี๋ยวจะได้รดน้ำลูก แต่เต็มยัง
ยาม
เต็มยัง
ยาม
นี่ครับเมล็ดผักกวางตุ้งที่น้องๆจะปลูกกัน เตใส่เต็มยังเจ๊ไอ้ปลาดูปอเจ๊พอแล้วมารดน้ำปอรดน้ำก่อน
เสร็จแล้ว
น้องก็ปอใส่น้ำ
อันนี้ไม่ต้องค่ะใส่น้ำก่อน
เททีละนิดเททีละนิดนะ
โอ้หนัก
หนักเอาป้าเทให้มา เอาป้าเทให้อย่าเพิ่งเดี๋ยวหกสองคนเลยเดี๋ยวป้าเทให้ทั้งสองคนเลยต้องใส่น้ำทีละนิดนะเพราะว่าให้ดินโดนอมน้ำก่อน เห็นไหม เพราะว่าหยุดใส่แล้วลูก
พอแล้วค่ะ
พอแล้วลูก
โปวาพอแล้วค่ะ
ให้น้ำมันอยู่กับดินอมดินไปก่อนให้มันชื้นก่อนลูก
หรือเล่นทาง
หนูเล่นทรายหนูเล่นทราย
อะไรแบบนี้
ระหว่างน้องปอน้ำแล้วน้ำลงแล้วใช่ไหมน้องปอเจาะรู5 รู เจาะรูเป็นรูปสี่เหลี่ยมเอามือลูกนิ้วจิ้มเลยจิ้ม1รูเอาไปมีกระเบื้อง
โปวาจิ้ม
อุ้ยทำไมมันมีน้ำอยู่
หนึ่งลูก
รอแป๊บนึงเคาะเขย่าไปหมด
สามลูก สามลูก สี่ลูกห้าลูก
นี้
แล้ว โอเค แล้วหลังจากนั้นจะให้แม่มุกช่วยแกะให้
เล่นตายค่ะ
ช่วยแกะให้แม่มุกแกะนี่พอแล้วลูกปอไม่ต้องใส่ดินแล้วนะน้องปอเต็มแล้ว
อะไร
อืม
หนูแค่เล่นตาย
ก็ อันนี้ของปอมันเข้าแล้ว ของเจ๊มันยังไม่ซึมเนี่ยน้ำมันยังอยู่เป็นไอ้นี่อยู่เลยเนี่ย มันยังไม่ซึมเข้าดิน
รอแป๊บเดียวเราเอาใส่เมล็ดของปอก่อนแม่มุกแกะเมล็ดให้ปอให้น้องปอก่อน
ว้า
เจ๊มันยังไม่
รอก่อนวางรอ
น้องๆให้เราแบบนี้ไหม
ซึมออกมันยังเป็นน้ำอยู่
นี่เป็นแบบนี้เลย
แล้วโรยเลยโรยนิดเดียวพอนะโรยแบบนี่นิดเดียวพอ
นี่เป็นแบบนี้ นี่ นี่ ถ้าไม่เห็นดินแล้วก็ติดติดติด
เม็ดจะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นเม็ดกลมๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโรยห่างๆกันนะอย่าให้ติดกัน
เก็บดินได้เยอะมาก
พอแล้ว อย่าเพิ่งของปะวะเล่นแล้วไม่เอาลูกปิดก่อน เดี๋ยว
นะ
เรียบร้อยแล้วของน้องโปวาก็ใส่เม็ดแล้วเมล็ดแล้วนะครับผม มานิดเดียวพอแล้วพอแล้วอ่ะแล้วโรยดินเลยโปวาโรยดินปิดลงไปนิดเดียวพอ
แล้วก็น้ำ
ตามหน่อยนึง
โฆษณา โฆษณาพม่า
อะไรเนี่ยอยากมีส่วนร่วมไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
พอมาเดี๋ยวเติมน้ำนิดนึง
นะ
โฆษณาพม่าพี่
ที่ตั้งเยอะไม่เดิน
อยากออกกล้องอยากออกกล้องด้วย
ที่ตั้งเยอะไม่เดิน
อ่ะไปเด็กๆเอาไปหาที่วางเลยยกเลยของใครของมันลูก
เดี๋ยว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 
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะไป
ยกไปเลยเอาวางไหนวางในร่มก่อน
รอก่อนรอด้วยรอสิคะลูก
วางในร่มก่อน
ทำไมไม่เจาะหลุมอ่ะแอบ
นี่วางตรงนู้นหน่อย นี่วางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแอบแปะไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้องตรงนี้ลูกมาวางตรงนี้
มันจะเห็นนะ
อ่ะมา เห็นไม่เป็นไรเห็นก็ไม่เป็นไรลูกแพะมันยังไม่มีใบแพะยังกินไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมุกเอาของเอาปอมาด้วย
ปอมาวางงี้เร็ว
มาวางนี้วางคู่กัน
พ่อใหญ่
ต้องวางคู่กันดิ
วางลงไปตรง
น่าแน่ มาวันนี้ปลูกผักฟางตุ้งเสร็จแล้วนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้ว
บ๊ายบายอย่าเล่นดินเหนียวแล
บ๊ายบายอ้ยากเล่นดินอีกแล้วเดี๋ยวชุดเลอะนะไม่ให้เล่นแล้ว
พอ
อยากเล่น
ปะวามาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ไปเพื่อนก่อนเร็ว
อยากเล่นดิน